Happy birthday to you สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องน้ำตาลด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นี่เลยครับ การฉลองครบรอบ สี่ ปีศิริอนันต์การยาง
ใช่แล้วค่ะครบรอบสี่ปีแล้วถือว่าเติบโตอย่างเต็มตัวเลย
อ่าอย่างที่เปิดมาเมื่อกี้ร้องเพลง Happy Birthday ให้ไปแหมเข้ากับบรรยากาศจริง
อ่ะฮะ
ๆ เลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะวันที่
สิบเอ็ด ธันวาคมครับนะเป็น
ใช่แล้วค่ะแน่นอนเลยนะคะวันนี้ก็สี่ปีแล้วสำหรับศิริอนันต์การยางค่ะ
ถูกต้องครับแล้วศิริอนันต์การยางเนี่ยเขาก็จัดงาน ทุกฉลองแบบนี้ทุกๆปีด้วยอ่าหลายคนสงสัยเอ๊ะศิริอนันต์การยางขายอะไรขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะเพราะ จะบ้าเหรออันนั้นสมัยก่อน
อะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อ่า
อันนี้เขาขายกลมๆมีรูตรงกลาง
อะไรฮะ โดนัท
จะบ้าเหรอพี่
ชื่อก็บอกอยู่สิริสิริอนันต์การยาง
อะฮะ
ต้องขายแม็กซ์ขายยางอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะใครที่บอกว่าซื้อรถมาแต่ว่าล้อของคุณแม็กของคุณยังไม่สวยมานี่ด่วนเลย
อ่าที่ศิริอนันต์การยางครับก็มีบริการแบบเรียกว่าครบวงจรไม่ว่าจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือว่ามีซ่อมเครื่องยนต์ด้วย
ใช่แล้วค่ะที่นี่เขาบอกว่าสินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ที่สำคัญครับราคาถูกกว่าที่อื่นด้วยอ่า
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนวันนี้วันสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สี่ปีแล้วบอกได้เลยค่ะว่าเห็นสี่ปีแบบนี้เนี่ยด้านในของเขาค่ะจัดงานที่เรียกว่าหลากหลายและสนุกสนานมากๆเลย
โอ้โห พอพูดถึงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยร้านจำหน่ายแม็กซ์ยางเราไม่ค่อยเห็นนะครับที่จัดงานฉลองครบรอบแบบนี้
ใช่แล้ว
เรียกว่าโอ้โหการจัดงานเขายิ่งใหญ่อลังการมากเป็นการตอบแทนให้กับลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ลูกค้าท่านใดที่บอกว่ามางานนี้ค่ะถือว่าคืนกำไรกลับไปเลย
ถูกต้องเพราะว่าในงานนี้ครับนอกจากคุณจะได้มารับประทานอาหารอร่อยอร่อยกันแล้ว
อ่ะฮะ
นะครับแบบไม่เสียเงินเลยนะฟรี
อ่ะฮะ
นะครับแล้วยังได้ชมการแสดงต่างๆมากมาย
โอ
รวมไป้ถึงยังจะได้ลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านไปรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว
โอ้โหวันนี้ค่ะเดี๋ยวต้องรีบด่วนเลยเดี๋ยวน้ำตาลขอตัวไปเซ็นคำอวยพรก่อนนิดนึง
อ่าไปนะตามมาเลยอ่านี่ เป็นปากกากับอะไรครับปฏิทิน
นี่ปฏิทินไม่ธรรมดานะคะอันนี้สมัยน้ำตาลยังสาวๆอยู่อ๋อ
ทำไมฮะ ไม่ใช่ นะเป็นปฏิทินเล็กๆเอาไว้ใส่กระเป๋าพกไว้นะครับแล้วก็เป็นปากกา
อ่ะฮะ โอเคมา
เสร็จปั๊บพอหลังจากได้ ลงแล้วเดี๋ยวเขาลงชื่อเพื่อไปจับรางวัล
อ่ะฮะ โอ้
เสร็จปั๊บนี่ด้านหลังของน้ำตาลนี่นี่เห็นไหมมีลูกค้ามายืนอยู่พอดีเลย
อุ๊ย ดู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 
นี่ นี่อ่ะ รับปากกาก่อนเลยหนึ่งแท่งมามานี่ อ่ะเอาไปคนละแท่งนี่
คนละแท่งก่อนเลยนี่ค่ะด่านแรกเขาบอกว่า
นี่ อันนี้อันนี้เจ้าของร้านครับศิริอนันต์สวัสดีครับเฮียสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่
ต้องสี่ปีสี่ปีสี่ปี
ต้องสี่สี่สี่ หลังจากถ่ายรูปกับเจ้าของร้านแล้วคราวนี้ต้องเซ็นคำอวยพรหน่อย
ต้องเขียนหน่อยแล้วนะเอ้า
ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้
อ๋อปะโถเอ้ยอ่าโอเค
อ่าเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยขอให้เวลามาเปลี่ยนแม็กแล้วให้ติดเงินได้นานๆ
จะบ้าเหรอ
อ๋อ
ขอให้รุ่งเรืองตลอดไป
อ่า ได้ของที่เรียบร้อยคราวนี้ครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า
อือ
มีอาหารอร่อย
ใช่แล้วและตอนนี้ค่ะ
เริ่มหิวแล้วใช่ไหม
เริ่มหิวแล้วไม่รู้ว่างานแบบนี้เนี่ยอาหารจะน้อยหรือเปล่า
โอ้โหอาหารเขา เพียบเพียบ
จริงนะ
เพียบ
ขอเข้าไปดูซิว่าจริงหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูบูธอาหารกันเลยดีกว่าครับ
ให
อ่าให้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
้ นี่ทำไมต้องพูดให้รู้เปล่า
เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่จุดบริเวณที่จะเป็นจุดบูธอาหารและบูธแรกเนี่ยโอ้โหนี่เลยกำลัง
ดูท่าดูท่า
อะไรฮะ
ข้าวปั้นข้าวปั้นนะ
ข้าวปั้นนี่นะเป็นข้าวปั้นมาจากศรีราชาไนท์สแควร์อ่า
คำใหญ่ๆโตๆเลยเนี่ย
เจ้านี้อร่อยมาก
ใช่แล้วค่ะ
และทุกๆปีนะ จะหมดเป็นอย่างแรกเลย
งั้นเดี๋ยวขอพักก่อนเลยได้ไหม
นะฮะไม่ได้ไม่ได้อ่าแนะนำกันไปนี่เป็นบูธข้าวปั้นมีให้เลือกแบบโอ้โห
ไม่ได้เหรออ่ะอ่ะ อันนี้หน้าไข่กุ้งอ่า
อ่าหน้าไข่กุ้งมีหน้าปูอัดมีหน้าชีสมีโอไข่หวานตามสูตรของ
เยอะแยะเลยใช่เลย
ซูชินั่นเอง อ่า
นี่แค่บูธแรกเท่านั้นนะเดี๋ยวเดินมาต่อต้อง
ตัดมา อันนี้จากศรีราชาไนท์สแควร์แล้วคราวนี้มากับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็ดย่านน้ำ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะที่นี่เนี่ยเขาบอกได้ว่า
นี่ โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ่ยนะคะหรือว่าลอดช่องอ่า
นี่ อ่าลอดช่องเนี่ยขอบอกเลยว่าลอดช่องที่นี่อร่อยมากนะครับชื่อว่าลอดช่องไฮโซ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยที่ร้านเขาเนี่ยแทนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะหมดก่อน
อ่ะฮะ
ลอดช่องหมดก่อน
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า อยากมีเวลากินอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องรีบตื่นเช้าด่วนเลย
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นเนี่ยอาจจะมาทานไม่ทันแล้ว
อ่ะฮะ
แนะนำเลยอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการเมืองพัทยา
ใช่อยากกินอะไรย่างย่างปิ้งปิ้งอ่ะมีหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแต่อันนี้เนี่ย ผัดไทยทะเล
อ่า
อันนี้เด็ดไม่แพ้กัน
ใช่แล้วนะคะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ถูกต้องเลยไม่ห่วงเครื่องนะไข่เป็นไข่กุ้งเป็นกุ้ง
ไม่หัว อ่าอันนี้เดี๋ยวมีผัดอีกใช่ไหมครับอันนี้แค่
ผัดไทยอย่างเดียว
ไม่จะมีมีแต่ว่าเดี๋ยวมีผัดเพิ่มเติมเรื่อยๆเห็นไหมมีเยอะวันนี้
ขอจองไว้กล่องหนึ่งเลยเดี๋ยวมาเอา
นี่กุ้งเป็นไงกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งนี่นี่นี่
โอ้ ยพี่เปิ้ลคะ
มีปลาหมึกด้วยเป็นไง
นี่ เขาเรียกว่าทะเลเกยตื้น
อืม
โอ้ยโอ้ยนิ้วนิ้ว
ไม่เมื่อกี้ไม่โดนอ่ะถัดมาถัดมา
อ๋อ อยากกินปิ้งปิ้งย่างย่างอ่ะ
นี่โอ้โหหมูย่างร้านนี้เขาเด็ดเด็ด
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาอะไรคะแม่
รสชาตินี่โอ้โหเรียกว่าเข้มข้นและหมูนุ่มมาก
อันนี้หนูมองด้วยแบบจากสายตานะ
อ่ะ
ความแบบเนื้อแน่นของหมูใช
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
่
เดี๋ยวก่อนยังตอนนี้มันเสียมันจะเสียบุคลิกแก
โอ้ย ไม้เดียวน้อยไปด้วย
ไม่พอกินแล้วเดี๋ยวปากมันมัน
อ่า
อันนี้อยู่อยู่อยู่ที่ไหนเอ่ยขายอยู่ที่ไหนครับ ตลาดอมรตลาดอมรนาเกลือ
ใช่แล้ววัน วันนี้เนี่ยดูสิคะโอ้โหในอาบนี่ประมาณ เป็นพันไม้นะเนี่ย
นี่นี่เป็นไง
เดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นลูกค้าศิริอนันต์มางานนี้เนี่ยคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มแน่ๆนะตัดมาถัดมาถัดมานี่ถัดมาถัดมา
อยากกินแบบสไตล์ฝรั่งฝรั่งบ้าง
ถัดมานี่ครับเป็นบูธขายยางอ่าไม่ใช่
อุ้ยอันนี้ก็นิ่มดี
อันนี้เป็นบาร์บีคิวนี่บาร์บีคิวช่วงเดือนธันวาเนี่ยมันจะมีเทศกาลเครื่องดื่มนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีบาร์บีคิวกินแกล้มกับเครื่องดื่มเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยมัน
อ่ะ อ่ะฮะ ใช่แล้วค่ะก็กินกับแลคตาซอยนะคะ
ไม่ ไม่ใช่ฮะเป็นเครื่องดื่มที่มันแบบว่าสีเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ใช่แล้ว
อ่าดื่มกันไป
นี่พูดถึงที่นี่เขาดีมากเลยนะตอนเช้านะคะให้เด็กทาสีล้ออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อันนี้เขาเอามาซื้อมาเฉพาะ
อ๋อ
อันนี้ขายอยู่ศรีราชาเนสแควร์อ่ามาจากศรีราชาเหมือนกัน
วันนี้มาจากศรีราชาเลยใครที่บอกว่า
อันนี้อร่อยสุดในศรีราชาแล้วผมไปทานมาแล้วผมว่าอร่อยผมก็เลยจัดมา
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าในศรีราชามีร้านเดียว
มีหลายร้านแต่ร้านนี้อร่อยอันนี้ทะเลลวกจิ้ม
อ๋อ ใช่แล้วมีหมึกสดนะคะหอยเชลล์
หอยเชลล์ ปลากุ้งอ่าน้ำจิ้มเด็ดเด็ดเลย
ปลากุ้งโอ้โห น้ำตกอ่าไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ซีฟู้ดนี่แหละแต่ว่ารสชาติเขาเด็ดจริงๆนี่เป็นไงมาจากท่าเรือแหลมฉบังเลย
อ๋อ โอ้ยที่มีข่าวอยู่เลยนี่ ตอนนี้กำลังรั่วเลย
หายแล้วหายแล้ว
อ๋อ
อ่าถัดมาถัดมา
อันเนี้ยปีที่แล้วน้ำตาลมากินไม่ทันโกรธมากๆขอเลยนะ
ปีนี้เดี๋ยวได้ทาน เคบับเคบับ
ใช่แล้ว
อยู่ในเมืองพัทยาปกติขายอยู่ตรงไหนครับ
พัทยากลางครับ
อยู่พัทยากลางอยู่บริเวณไหนครับ ซอยเนินพลับหวาน
แบบว่าคือน้ำตาลแบบปกติเนี่ยก็ไม่ได้ชื่นชอบอาหารสไตล์อินเดียนะแต่พอโดนอันนี้ไปอะค่ะ
อ่า
คือหยุดที่เธอเลย
ใช่ครับจริงๆอาหารเนี่ยก็คนอาหรับมักจะนิยมกันนะครับเพราะเป็นแป้งแล้วก็มีเนื้อไก่
อ่ะฮะ อือฮึ
ปกติก็จะมีเนื้อวัวด้วยแต่ว่า
อ่ะฮะ
วันนี้เตรียมมาเฉพาะเนื้อไก่เพราะว่าเนื้อวัวคนไทยไม่ค่อยทานกัน
ใช่แล้ว
แล้วก็จะมีผักเผือกโอ้โหแล้วแบบ แผ่นแป้งนุ่มใส่เครื่องเข้าไปเด็ดอร่อยเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุโกยสุโกย